สนับสนุนโดยใหม่เจเล่บิวตี้ผสมน้ำ blackcurrant วิตามินในรูปแบบเยลลี่พร้อมดื่มเจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามิน
กลับมาแล้วครับผมเจเล่สตอนนี้ครับช่วงที่สองสยามเด็กเล่นครับโดยเจเล่บิวตี้ โดยเจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามินแถมแคล แถมแคลอรี่ต่ำอร่อยง่ายได้ประโยชน์ด้วยนะครับ วันนี้
ฮะอะไร
เขาไม่ใช่ของเล่นนะ
ลำพัดลำพัดโชว์วัยรุ่นเดี๋ยวนี้ที่ไม่ค่อยได้เรียนกันแล้ว
อ๋อลำพัดไหนลำใหม่ซิ และนี่คือการโชว์ลำโอ้ โชว์ลำพัดที่ต้องใช้เอาจูแบง โชว์ลำโอ้ยมาดิ ใครก็ลำกันแบบนี้
เขาลำยังไง
นี่
<laughs> แหมปากนี่ง้างเลยอะปากง้างมาเลย
มันไม่เจ็บคุณผู้ชมใช้ในการแสดง
เจ็บ
ไม่เจ็บ
แล้วยังไงเจ็บ จริงป่ะ
ไม่เจ็บ
อ่ะลองดู โอ๊ยไอ้แจ็คเจ็บ อ้าวมาเล่นเกมกันดีกว่าแล้วยังไงอะเป่าเราต้องเป่าให้เห็นทางนี้ดิ
ฮะ เออ เกมของเราคือ เราจะเปิด
เป่ายิงกุบ
ข้างในเนี้ยมีสัญลักษณ์มีค้อนกรรไกรกระดาษและหัวใจ
เออ อืม อ่า
หัวใจชนะทุกสิ่งนะเพราะเป็นความรัก
อ่า
จบนะ
ตอนนี้ระแวงอะไรรู้ป่ะระแวงว่าที่มันเรียงมา
ความรักชนะทุกสิ่ง
เราจะแพ้ก็เลยต้องสับใหม่
ไม่สิไม่สิเรียงเองสิเรียงเอง
นี่ไงเรียงเองนะ
อันนี้แล้วแต่ดวง
อืม
พร้อมนะ
เออ
หนึ่ง สองสาม เห็นไหม
เสมอเสมออย่างนี้คือเสมอ
เฮ้ย
รักชนะทุกอย่างแปลว่าเราเสมอกัน
และเราก็หา กัน
แจ็ค
กินปลาทู
อ่ะอันนี้ผ่านไป
เอามา ชนะ เอ่อสามในห้า
สามในห้าหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อ่ะพี่แจ็คมา อืม แล้วอ๋อเราเอาไปยิงชุบตีหัวแต่ อะไรอ่ะ เขาเขา เขาสองแล้วสองแล้วฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ทางไหนอ่ะเฮ้ยเขาเปลี่ยนยังวะเมื่อกี้
มา
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม อืม อ
โอ้ยแจ็ค
ื ม
อี อีเตี้ย หนึ่งสองสาม อ้าวไอ้แจ็คมา อืม
โอ้ย
ไอ้แจ็คมา อ้าวไอ้แจ็คมา
เอ็งเปลี่ยนไปบ้างเหรอไอ้ทิศไอ้ทิศแขนข้าจะหลุดอยู่แล้วไอ้ทิศเล่นเปิดไปเดิมตลอดไอ้ทิศ
แล้ว
โอ้ย
แล้วเขาไม่ได้บอกอ่ะ
ไอ้ทิศ ไอ้ทิศไอ้ทิศเปิดไปเดิมตลอดความรักฉันต้องสิ่งไอ้ทิศไอ้ทิศ แม่ อะไรของแก
เขาร้อยชนะแล้วก็พี่แจ็คอะไม่รู้เองว่าต้องอย่างนี้ตลอด
ไอ้ทิศไอ้ทิศข้าก็เปลี่ยนทุกใบเลยไอ้ทิศ
พี่แจ็คโง่เองอะ ไอ้มอมันทำมา เราก็อยู่ที่เราคิดว่าเราจะเอาอะไรไปสู้กับเขาพี่แจ็คมาไงหนูก็ไปรักตลอดไง
สมมุติเอาลักออก
เออเอาละเอาสมมติเอารักออก
เอาลักออกอ่ะมา
อ่ะทำไมกูต้องเล่นให้เจ็บตัววะเนี่ย
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวดิ อ่ะ
อ่ะเสมอ
เสมอเอาออกปะ
เอาออก
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
มา <laughs> เล่นอีกทีทำไม ถามว่าเล่นอีกทีทำไม
ไม่ได้เก่งฝั่งนี้ เก่งตรงนี้ เอามาอีกที
อืม
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สาม
โหกับผู้หญิงอะเก่ง โอ้โห โอ้โหอีแจ็ค แจ็คเจ็บแจ็คแจ็คกระดูกแจ็คกระดูก
หนึ่งเก่งนะเก่งไว้นะ
อืมอืม
หนึ่งสองสาม
เก่งเก่งเก่ง แจ็ค เอาไปเล่นกันอย่าอย่าไปเล่นกันแบบรุนแรงเออก็เล่นกันแบบค่อยๆเบาๆซอฟๆได้
เออ พอแล้วไหม นี้
ลองจับด้ามดู
อย่างหนาอย่างหนาฝั่งนั้นอย่างหนา
ลองจับดูว่า
มัดไว้เป็นก้อน
อืมเจ็บไหมเจ็บอืมไม่เล่น
เจ็บ เจ็บ เออ
เพราะว่าเดี๋ยวโดนเล่นคืน
เออ
เอาล่ะสรุปเขาชนะไป
เอาโอเค ถูกต้องแล้วนะครับผมนะฮะเดี๋ยวแน่นอนครับช่วงหน้าเราก็จะมี ความรักมอบให้เป็นช่วงหน้านะครับผมนะฮะจะมอบให้เป็นความรัก
โอ้เกือบพลิกเกือบพลิกลิ้นไม่ทัน
แต่ที่สำคัญครับ หลังจากเรารับสายผู้โชคดีเราจะมี
ยังไง
ความรักของคนทั้งคู่นั้นมอบให้กับทุกคน
อืม
โฟและมดนั่นเอง
มาทำไมอ่ะ
เราร้องเพลงดิ
อ๋อมากับใคร
มากับคุณแจ๊บ The Rich Man Toy
เพลงชื่ออะไร
แฟนคันแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนคนแรกเปล่า
แฟนคันแรก
คันแรกเหรอ
ถูกต้อง
ทำไมอ่ะ
อุ้ย ก็เขาตั้งชื่อเพลงว่าแฟนคันแรกอ่ะ
เออ
อืม
ไหนคุณลงมานั่งดิวันก่อนที่ฉัน
ระแวงอ่ะ
<laughs> วันก่อนที่ฉันคุยกับคุณคิว
อืม
บอกว่าเราสามคนเนี่ยเล่นเป็นตัวร้ายในละครกันหมดเลย
ไม่นะ
คุณเล่นเป็นดีเหรอ
ผมเล่นเป็นคนดี
อ่ะตกลงคุณเล่นเป็นอะไรกันแน่
คือผมเนี่ยส่วนใหญ่ผมไม่ได้เป็นคนโง่ ไม่ตัวร้าย
แล้วจริงจริงจริงโง่ป่ะ
โง่จริงๆไงอ๋อเลือก
<laughs> เล่นได้สมบทบาทมาก
ไม่เราไม่ตัวร้ายนะผมบอกให้เลย
อ้าวคุณเล่นเป็นอะไร
ผมเล่นเป็นคนที่แบบถูกหลอกใช้ก่อนตอนแรก
เฮ้ยคุณเหมือนเรา
อืม
คุณเหมือนเรา
แล้วสุดท้ายแล้วตอนเนี้ยตอนนี้สิ่งที่ผมกำลังทำอยู่คือไปช่วยเด็กๆแล้วกำลังฉายอยู่ด้วย
ตอนเนี้ยเหรอ
ช่องสามเนี่ยดูได้
อ่าอ่าอ่า
ช่วงที่รอรับสายก็เปิดไปดูก่อน
อ้าวเหรอแปลคือคุณเอางี้คุณร้ายแต่คุณมีเหตุผลที่คุณจะร้ายถูกป่ะเพราะคุณรักนางเอกถูกป่ะคุณรักเขา
ถูกต้องถูกต้อง
คุณโดนเขาหลอก
เป็นไหมเป็นไหม
เป็น
รักพระเอก
รักพระเอกมากแล้วโดนคนอื่นหลอกใช้ให้เราร้ายกับนางเอก
โอ้เหรอ
ใช่แต่ที่จริงอะหลักๆแล้วคือเรารักพระเอกอย่างเดียวเลย
เออ คืออยากได้ว่ากันเถอะ
ไม่ต้องการเออไม่ต้องการให้ใครมายุ่งกับพระเอกอะ
เหมือนกันเลย
คือคนมันมีเหตุผลไงเราไม่ได้ร้ายไร้สาระนะเว้ย
ใช่ ถูกต้องแล้วเราร้ายด้วยเหตุการณ์ปันพาไปสถานการ์ณ์มันเป็นอย่างนั้นน่ะ
จริง จริงๆรับสายดีกว่า
ทำไมต้องใส่อารมณ์ด้วยอ่ะ
รับสายดีกว่าค่ะ
เรื่องที่แล้ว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  เฮ้ยขนลุก
<laughs> ขนลุกทำไมอ้าวรับสายน้องกันเร็ว
ทำไมเธอโต
อะไร
เธออายุโตขึ้นนะ
เออ
เออสวัสดีครับผู้โชคดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรอ่ะเธอ
ชื่อกุ๊กค่ะ
ฮะ
กิฟเหรอ
กุ๊กไก่
กุ๊กไก่
กุ๊กไก่โอ้โหชื่อ
น้องกุ๊ก กุ๊กจากจังหวัดไหน
จังหวัดสุโขทัยค่ะ
สุโขทัยเฮ้ยสุโขทัยมีอะไรเด็ดๆมั่งอะ
สุโขทัย มีก๋วยเตี๋ยวไง
พี่แจ๊ค
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยไง
รู้เนี่ยเอาอย่างอื่นสิอย่างอื่นแบบบ้านเขาอย่างเงี้ยสมมติไปสุโขทัยต้องซื้ออะไรกลับมา
อย่าเพิ่งซื้อสิไปไหว้พระก่อน
อย่าขาด
อ้าวก็พูดจริงๆ
อ่ะไปไหว้พระหนึ่งไปไหว้พระเสร็จปุ๊บซื้ออะไรกลับมา
ไปไหว้พระเสร็จปั๊บก็ต้องไปขับรถวนรอบเมืองก่อน
ไอ้แจ็คอีกทีหนึ่งนะอีกทีหนึ่ง
นะ
กุ๊กไก่ ไก่กุ๊กกุ๊กกู้
กุ๊ก
กุ๊กจ๋า
ค่ะ
แต่ถ้าเราไปสุโขทัยเราต้องซื้ออะไรกลับไปฝากคน
ไปกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
ไม่จ้ะ เออก๋วยเตี๋ยวห้อยขาดังมากดังมากใช่
ที่สุโขทัยดังจริง
เฮ้ย
ค่ะ
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
มือดีมือเขียวนิ้วนิ้วเขียวดูดิ
นี่ไงเล่นมาเอาโอเคครับผมเลือกแผ่นป้ายดีกว่าครับเชียร์มาถูกฝั่งแบบนี้นะครับมีเจเล่บิวตี้นะครับหมายเลขหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดพักได้ค่ะ <laughs> เอาอะไรดี
เอาอะไรดี
เอาสามก็ได้
เอาสามสามมาเลย
เอาสาม
ทางไหนที่หนึ่ง
นี่ให้โอ้ย
เป็นจริงเปล่าพี่แจ๊คไม่เปิดพี่แจ๊คไม่เปิดพี่แจ๊คไม่เปิด
โอ้ ย โอ้ ยได้ไปแล้วรางวัลใหญ่ โอ้ยจับมาก แฮ่
เฮ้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 
กุ๊ก
ค่
โอ้
พอแล้ว
ย
พอแล้ว
เออ
ให้น้องไปให้รางวัลน้อง
ยินดีด้วยครับน้องกุ๊กครับมอบให้เลย รัก
อีกทีไหมอีกทีไหม
เราอยากให้ทุกคนเนี่ยเลิกเล่นเฟอร์บี้และหันมาเล่นกับสิ่งนี้
สิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้ โก๊กเอาไปเล่นที่บ้านเลย
ค่ะ
บ๊ายบายครับ
ปวดหัว
ปวดหัว ปวดหัว เอาเปิด
ขี้พอแล้วเอาไปดูครับงานของ
เออ
The Rich Man Toy featuring กับ โฟร์ มด
แฟนคันแรก
หรือว่าโฟร์ มด featuring กับ Fishman Toy นั่นเอง
เออแฟนคันแรกไป